อ่ะคุณผู้ชมมาที่คนนี้กันบ้างค่ะ คุณรัศมีแข นี่ต้องบอกว่าวันนี้นอกจากประเด็นเรื่องของการฟ้องร้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
กับไฮโซแชมป์แล้วใช่ไหมยังมีประเด็นหนึ่งเดี๋ยวขอเอาเรื่องดีๆก่อนละกัน
อ่ะ
คือคุณรัศมีแขเนี่ยบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวขอทำงานอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะ
อืม
บินลัดฟ้าไปอยู่สวีเดนกับแฟนหนุ่ม
โอ
คือก็ตั้งใจว่าจะแต่งงานกันนั่นแหละนะคะ
้ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้กฎหมายในบ้านเรานะคะ ยังไม่สามารถที่จะจดทะเบียนสำหรับคู่รักเพศเดียวกันได้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เธอก็บอกว่าอ่ะไม่เป็นไร ก็หวังว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการปรับแก้กฎหมายกัน ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คือตอนนี้เนี่ยแฟนหนุ่มนี่ก็บอกว่าโอ้ก็อยากให้ดูแลตัวเองดีๆ ให้ตัวเองแข็งแรงนะ เพราะว่าคุณรัศมีแขเนี่ยทำงานหนักมากเลยอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณรัศมีแขกันค่ะ
เอาจริงนะคือสวีเดนที่เราอยู่อ่ะคือด้วยกฎหมายอะไรต่างๆแล้วจะเป็นส่วนมันถูก treat แบบว่าทุกอย่างมันเท่าเทียมกันอะจนเราไม่รู้สึกอะไรเลยไงฮะพอพักหลังเราเริ่มมามองเห็นเราเริ่มอ่านเราเริ่มติดตามข่าวเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าสมรสอะไรนะสมรสเท่าเทียมเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย แต่เราอยู่ที่ที่มันทำได้อะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะแชร์ แล้วก็เขาเรียกว่าออกมาพูดถึง การสมรสเท่าเทียมตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีหน่วยงานไหนอยากร่วมงานกับแขอยากพูดคุยถึงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าใครหลายคนที่ยังไม่ทราบและอยากติดต่อมาอยากพูดคุยอยากให้แขไปร่วมงานมันแขยินดีฮะไม่ต้องทำอะไรเลยฮะเพราะว่าว้ายอีก4 วัน15 ปีละ นะ มันไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยากพยายามอยากอะไรเพิ่มขึ้นเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดทำร้าย relation ของแขก็ได้เพราะจริงๆแล้วตอนนี้ทุกอย่างมาดีแล้วไม่ต้องเพิ่มเติมไม่ต้องลดน้อยลงแค่ทำทุกอย่างให้มันเขาเรียกว่า พอดีเสมอต้นเสมอปลายไปอย่างนี้เรื่อยๆแค่นี้พอแล้วฮะ45ฮะประมาณ45เพราะยังมีความรู้สึกว่าอยากกลับไปในร่างที่เรายังแข็งแรงอยู่ไม่ได้กระออดกระแอดอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องลุ้นอีกทีครับเพราะว่าตอนนี้35แล้วนะฮะขอ40ก่อนตอนนี้นะ <laughs> ฉันขอ40ก่อน เขาเป็นห่วงเรื่องการทำงานเยอะ การทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าทุกครั้งที่เราจะคุยกันก่อนนอนเนี่ยเขาก็ดูว่าทำงานอีกแล้วเหรอทำงานอีกแล้วเหรอทำงานอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยซึ่งเขาก็จะรู้ว่า สิ่งสุขภาพเรามันโอเคแต่สิ่งที่เขาเป็นห่วงน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องข้างในมากกว่าการนอนน้อยการอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกกันถ้านอนน้อยชอบมีโรคแปลกๆซึ่งอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังไว้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากให้ ทำงานจนเอาเงินที่เราได้มารักษาตัวเราใช่เราก็เลยแบบอยากให้ทุกอย่างมันอยู่ในความพอดีครับ
<laughs>
ก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะจากใจเลยนะคุณผู้ชมในส่วนของการสมรสเท่าเทียมเนี่ยเราคาดว่าในอนาคตจะต้องมีการสมรสแบบเท่าเทียมแน่นอนนะคะเพราะว่าเพื่อนๆกลุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
LGBTQ+ เนี่ยก็ออกมาเรียกร้องหลายครั้งละเรามองแบบนี้ค่ะว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการจดในส่วนของไม่ใช่ทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะแต่ว่าเป็นจดใบจดแจ้งก่อน
ค่ะ อืม ใบจดแจ้งเพราะว่า มีหลายๆคู่ที่เขาเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตคู่แล้วก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายจริงๆอ่ะแล้วอย่างเมื่อวันวาเลนไทน์เนี่ยเราจะเห็นว่ามีการมาจดแจ้งกันเยอะมากๆห่ลายคู่มากๆเพราะฉะนั้นมันก็ชัดเจนแล้วว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมควรจะต้องยิ่งเร่งผลักดันให้เร็วขึ้น
ค่ะ ใช นำร่องนะเรียกว่าเป็นนำร่อง
ใช่